แล้วเรื่องทองคำเนาะไม่เวลาสองทุ่มพูดถึงแล้วคุณยายก็ถูกจับนะเนาะไม่ใช่คุณยายถูกจับคนที่ทำคุณยายเสียชีวิตนะถูกจับ ก็สมควรแล้วแหละ ทำไมใจร้ายคนใกล้ชิดมันน่ากลัวบอกแล้วส่วนมากคนข้างนอกเขาไม่รู้หรอกและอย่างเบี้ยผู้สูงอายุเหมือนกันนะ บางทีนะก็อยากแบบว่าดูแลผู้สูงคนที่เขาได้เงินชรานะบางทีอยู่บ้านนอกคอกนา บางทีเงินแค่ไม่กี่ร้อยสำหรับ ท่านน่ะมีความหมาย ก็ต้องให้ความสะดวกไม่ใช่ว่ารู้อยู่ว่าอย่าเข้าถึงระบบแบบว่าจ่ายแบบผ่านระบบผ่านธนาคารน่ะ แต่ถ้าจะทำอะไรให้คนแก่สะดวกเนี่ยจะดีไหมเพราะบางทีถ้าลูกหลานใช้ไปเอาบางทีใช้ลูกหลานเข้าไปเอาลูกหลานก็เอาเงินตัวเองอีก ก็เลยต้องแบกตัวเองเข้าไปเอาน่ะ พูดถึงไม่ฝากถึงเนี่ยจะฝากถึงใคร ฝากไม่ฝากถึงใครหรอกพูดแบบแบบนี้แหละ ห่วงใย เราต้องพูดถึงเรื่องเบี้ยผู้สูงอายุเพราะวันหนึ่งเราต้องเป็นผู้สูงอายุ ใช่ไหม ไม่เขาจะมาเล่าเรื่อง <laughs> นั่นแหละจับได้ก็ดีแล้วแต่ว่าเราต้องมาป้องกันแล้วทีเนี้ย ว่าเราอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนสมัยก่อนเนี่ยเขาพูดคำกรเห็นไหม มันยังใช้ได้ทุกวันนี้นะสมัครเห็นไหมคนที่ทำร้ายเด็กหรือว่าแบบว่า อะไรนั่นจะเป็นคนใกล้ชิดเราอย่างเพื่อนสนิทพ่อเพื่อนสนิทอะไรคนหรือว่า พ่อแม่ทำกับเรา คนที่ทำร้ายเราคือคนใกล้ชิดโอเคไหม อันนี้จะทำมาเค้ก อันนี้วางก่อน มันหน่อยพูด พอแล้วค่ะฝากแค่นี้ เป็นห่วงผู้สูงอายุพุ่นดอกคอยนะ